เฮ้ยมึงจะล็อกรถทำไมล่ะบอย
พี่เป็นเจ้าเนี่ย
ไอ้ศพใครเอามาเอามาเอา
ไอ้ศพพี่เฉิน
ศพพี่เฉินศพพี่เฉิน
มึงชุบเพื่อนคนหนึ่งดิชุบเพื่อนคนหนึ่งชุบเพื่อนคนหนึ่ง
ได้
ไม่เอาศพไปเอาศพไปเอาศพพี่เฉินมาเอาศพพี่เฉินมาเรียกเพื่อนโดนข้างล่าง
ขึ้นมาดิพี่ขึ้นมา
ไปเลยมึงไปเลยมึงวางมึงวางมึงวางเออมึงขึ้นไปเลยมึงไปเลยไปเลย
เฮียโคตรเสี่ยงเลยสัตว์
เยอะเราเยอะชุบมาเลย
กดให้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 พี่ศพแล้วศพเพื่อนมานะพี่ศพเพื่อนมา
ชุบเพื่อนมาเล่นชุบเพื่อนมาเล่น
พี่ไปหยิบเพื่อนเลยดิลงไปหยิบเพื่อนคนนึง
ไปหยิบเพื่อนไปหยิบเพื่อนคนนึง
มาไอ้ไฟไปหยิบเพื่อนมา
เยอะก็ไม่บอกเออกูไม่เอาก็ได้กูเอาก็ได้กูเอาก็ได้เยอะเกินเยอะ
ไม่คุ้มเลยว่ะ
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนชุบเลยชุบเลย
ชุบเลย
โว้ยเอ้ยแบบพลาดถึงที่เลยจะได้
เยอะไปหรือเปล่าไอ้โต้
เฮ้ยเยอะทำไมเข้ามาอย่างงี้วะ
มีที่นี่นะมี
เดี๋ยวเล่นให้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 ยิงให้กูยิงให้กูเดี๋ยวเล่นให้ยิงให้กูเดี๋ยวเล่นให้
ขอ
ไปฟ้ารถฟ้าเอาศพพี่เฉินมาเอาศพพี่เฉินมาเอา
ศพพี่เฉินอยู่กับไอ้บอย
ไม่เอาศพ
อยู่นี่อยู่นี่
เอาขึ้นกูให้หมดเลย
มา
ศพพี่เฉิน
ไม่ห่อนะ
ไม่ห่อ
เออรู้ละ
เอาศพนี้ไปเอาศพนี้ไปเอาศพนี้ไปพี่โต
เอาศพเพื่อนเราไปให้หมดเอาศพเพื่อนเราไป
มาเล่นไปเล่นไป
ชุบไม่มึงฟังกูชุบเพื่อนเราให้หมดชุบเพื่อนเราให้หมด
เออไปด้วยเฮียเอ้าเฮ้ยเราด้วยดิ
ทำไม่ได้ดิเมลเสียเวลาแล้ว
เฮ้ยทำไมถึงแยกมาอย่างนี้วะเมลคิดอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ใครเราพูดชื่อเราพูดชื่อ
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเมล
โว้ยพวกมึงคิดเหี้ยอะไรกันอยู่วะทำไมถึงเล่นแบบนี้วะ
ไปลงเอาศพ
ไม่ไป
ไปที่เหลือ
เอ้ย
ไปเร็ว
ที่เหลือวิ่งไปที่เหลือวิ่งไปที่เหลือวิ่งไป
คิดอะไรกันอยู่คิดอะไรกันอยู่เนี่ยพวกมึงคิดอะไรกันอยู่
เมลมาเมล
สัตว์เอ้ย
เร็ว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 
ให้กูแทง
เร็วเร็วเสียเวลาเร็ว
คิดเหี้ยอะไรกันอยู่วะ
โหเราเกมโคตรเยอะ สัตว์อะ
เยอะจริง
อุ้มตอนนี้ไปเท่านั้นไม่ได้เลยดิ
งั้นต้องให้พี่เป็นคนอุ้มแล้วล่ะตู้
ไอแปดไล่เพื่อนอยู่ในเมือง
โอ้ยสัตว์เอ้ย
พี่ดิ๊กเกมเมืองบนตกปลา
แตกดีเลยสงสัยแม่งแตกดีเลย เจอ สองคนสองคนสองคนดักแชทดิดักแชทดิบอก
ไอ้เหี้ยทำไมมึงถึงขับอย่างนี้วะ
ได้
คิดอะไรกันอยู่เพื่อนเอ้ยคิดอะไรกันอยู่วะอย่าโผล่อย่างนี้ไม่คุ้มไม่คุ้มจะสัตว์
รอไปหาเพื่อนรอไปหาเพื่อน
เฮ้ยมึงเอามาดิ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  ไอ้บ้ามึงมาดิ
มึงเอามาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิ
มึงเอามาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิ
ตามอยู่เลย
ไม่มึงเอามาดิมึงเอามาดิ
เอามาเอามาตามมาตามมา
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงมึงระวังชุบ
ในพุ่ม
อีกคนนึงอีกคนนึง
ในพุ่มมีในพุ่มมี
ในพุ่มในพุ่ม
ตายหมดแล้ว
ในพุ่มมีตัวนึงในพุ่มมีตัวนึงล้ม
ไม่ฟังกูแปลล็อกผิดดิแปลล็อกไอ้แปลนี้ดิแปลของมาดิของปลดเพื่อนอ่ะแปลของปลดเพื่อนมาเฮ้ย
มึงเล่นกันแบบนี้วะเนี่ย
หลังตัวนึง
เกิดอะไรขึ้น
หลังพี่โต
พี่ตู้มาเล่นหลังมาเล่นหลังหน่อย
ไม่ต้องเอาศพวิ่งตามไปดิคิด
ข้างหน้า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 
คิดอะไรกันอยู่เนี่ยทำไมมึงเล่นกันแบบนี้โอ้
ไม่มีไม้เหรอมึงยิงให้กูได้ปะยิงดิ
ไอ้สระไอ้ฟ้า
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
กูไม่เห็นตัวนะ
กูไม่เห็นตัวกูไม่เห็นตัวนะ
ยิงอยู่ข้างบนไงไม่เห็นหรอ
พี่ตู้ล็อกรถอ่ะพี่ตู้
จังหมดจังหมดจังหมดปะ
อยู่เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงอยู่บนคอนเทนเนอร์สีแดง
ให้เขาให้ให้กูเองกูเองกูกดเองไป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 ยิงหัวล้มนานสุดพี่ล้มล้มล้มอีกพี่กดยาว
ไม่น่าเข้านะ
ต้องรอนะพี่ผมรอลุกนะเฮ้ยมึงลงไปเล่นพี่ตู้คนนึงดิ
ไอ้สาวดักแล้วไอ้สาวดักแล้ว
ไอ้สาวดักไหนวะรถสวยรถสวย
ดักอยู่ข้างบน
บ้านมีปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใครบ้าง
ลงตรงไหนดิรถว่างแบบไม่มีรถ
ไม่มีก็พาวสิเพื่อนพาวอยู่แค่ตรงนี้เองก็กดตังมาพาวเรื่อยๆดิ
มึงอุ้มไปมึงอุ้มไปมึงอุ้มไปไอ้กูจะไปช่วยเพื่อน
ไอชีสศพกูเต็มมือแล้วนะ
ใครไม่มีศพใครไม่มีศพ
ไม่ M8 อ่ะ M8 ไปอุ้มได้ปะอุ้มต่อเลยได้ปะ M8 อ่ะเอาศพไปอีกดีเอาศพไปอีกดี
M8 M8
เต็มสี่ดิเอาเต็มสี่ดิ
เต็มสี่ยัง
ไม่คนเลยมาขึ้นอีกคนเลยมา
ขึ้นนะขึ้น
เอ้ยเมาหมัดแล้วมั้งน่ะ
ไป
พี่ผมเติมน้ำมันว่ะน้ำมันจะหมด
ไม่มึงรอมึงรอมึงรวมกลุ่มตรงนี้รอบอกให้ตันรอรอเอ้ยมึงรอเพื่อนก็ดิรอไปพร้อมกันรอก่อนไปหยิบห่อมาสี่ห่อไม่ไหวเหมือนเดิมนะลงน้ำนะไม่ไหวหรอกพี่ตำรวจก็ไม่ไหวเยอะเกิน
อาชีพไฟหยิบข้าวจานหนึ่งไหมข้าวหมดโต๊ะ
หยิบถุงห่อสี่ห่อไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมด
กูเอง
ชิม
หยิบถุงห่อสี่ห่อแล้วก็หยิบข้าวมาสี่จานจบเลยแค่นั้นเร็วๆเฮ้ย
หยิบข้าวเลยนะพี่
บีเอ็มมามึงเอาไปห่อตรงอื่นบีเอ็มเอาไปห่อตรงอื่นเร็วๆไอ้ซุงอยู่ขึ้นซุง
เราแลลืมระบบเกมนะ
ชี้ขึ้นมาก่อนมา
เออขึ้นไม่ไอ้โค้ต้องขึ้นก่อน
หลบมันดิมึง
ไปเลยไปเลยไปเลยกี่มา
เอาไปห่อนะ
ผมว่าตอนนี้เราเมาหมัดว่ะถ้าด่าผมนะไอ้เหี้ยมันถึงมาโดนทีละคนสองคนทีละคนสองคนมาเนี่ยโอ้ยเอ้ยคิดอะไรอยู่วะ
มากองที่กูหน่อยปนศพกูหน่อย
อย่าห่อพี่เฉินนะอย่าห่อพี่เฉินนะอย่าห่อพี่เฉินนะพี่เฉินมีนี่นะมีของนะไม่ห่อพี่เฉินคนเดียวนะที่เหลือสามคนห่อเลย
เอาศพเลยเอาศพเลยห้อง
ไม่เบื่อละไม่เบื่อละมันมาละ
มาแล้ว
รีบมาแล้ว
ตก
นีออนนีออนนีออน
นีออน
ยางแตก
ตลอดดัก
ยางแตก
เชียคมจัด
รู้อยู่นะว่าต้องทำอะไรอ่ะ
โอเคโอเคท่าทองสาวใช่ไหมพี่ เอ้ยปล่อยปล่อยครับจะไปท่าทองสาวครับปล่อยปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อยท่าทอง
ยิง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 ก่อนยิงก่อนยิงก่อน
แตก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 
สวย
นี่แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
สวยพี่
เฮ้ยข้างหลังทำไมพี่
ยิงต้องยิงต้องยิง
20 20
ยิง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 
พยายามอยู่พี่
ผมร่วงนะ
สวยสวยสวย
ลองสวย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 
รวบอยู่ไม่หมดไอ้ตัดโต้
ชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้ลีเช่
คนจะไม่ห่อเดี๋ยวเอาคนจะไม่ห่อก่อน
ชุบอยู่
หมดแล้วครับพวกคนไม่ดีครับพวกคนนิสัยไม่ดีครับคุณตำรวจ
นิสัยดีครับพี่
พวกคนนิสัยไม่ดีครับพวกเนี้ยจำมันเลยครับ
ไลเกอร์
จะไปไหนเด็ก
หมดท่าทองสาว
ให้หมอ
ไม่ใช่เรามีผู้ต้องหา
ขึ้นมา
พี่
มาแล้วมา มีโทรศัพท์มาขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง บิลลี่ขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งด่วนเลย กระเป๋า742
แบบเอาอะไร
เห็นไหมโทรศัพท์ขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งด่วนด่วน
เปล่า
742ไป
มา
ไปไล่ช่วยเพื่อนเร็ว
เพื่อนเหลือประมาณ5 นาทีพี่ตอนนี้
เพราะว่ามันต่อเวลากูใหม่ล่าสุดอะชุบกูขึ้นมา
ใช่เหรอ มันไม่ปล่อยพี่เข้าโรงพยาบาลด้วยเหรอ พิมพ์ดิพิมพ์ไปนักแชทว่ารอดกี่คนวะเมื่อกี้สี่ปะ
รอสี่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 หรือไม่ใช่รอสี่
แต่ว่ามี BM สีดำอ่ะไอ BM สี่ประตูมันอ่ะอีกคันหนึ่งอ่ะอุ้มมาแน่ๆเพราะตอนผมขับมาแม่งยิงสวนผม ตอนผมขับมาตอนแรกที่
บิลลี่ให้พี่ไปพาวแล้วพี่ไปคุมกลุ่มใหญ่ไหมดีกว่าปะ
ได้ดี
พี่ว่าเราตอนนี้มันลวนอ่ะ
มันจะติดภาพการช่วยเพื่อนอยู่ไง
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับไปคุมเอง อะไรเดี๋ยวพี่ดูเองเอาคนมากับพี่คนหนึ่ง
พี่ถ้ามันเกมเยอะอะ เมื่อเซตใหญ่บอกว่าจะเล่นนี่ก็ คุ้มเหมือนกันนะเพราะว่า
ผมรอก่อนเอาเพื่อนกลับมาได้เอาที่ได้ก่อน
โอเคถ้าผมพาแยกไปเลยใช่ป่ะพี่
รอไปกับพี่ได้ไปกับพี่ได้ไปกับพี่ได้
โอเค
ขึ้นมา ขึ้นเลยครับ อ่ะดักแชทดิ
ได้ครับ ให้ผมคุมราแชทเลยปะ
คุมดักแชทได้หน่อยดูหน่อยพี่พิมพ์ไปแล้วล่าสุด
ได้
ดูหน่อย
โรงพยาบาลเขาพี่เทระบอกโรงพยาบาลกลางเมือง
ให้ไปช่วยหรือว่าเจอมัน
ไม่เขาพิมพ์แค่ว่าโรงพยาบาลกลางเมือง
เราชมดู
เคสไอ้นุก NTR ไอ้นุก NTR อยู่เหลือ7 นาที
เรื่อง
ขึ้นไปสอนอพี่ซาร่าบอกขึ้นไปให้ไปสอนอ
ขึ้นไปสอนอพวกมันแน่เลย
ใช่ให้ไปสอนอ
โทรคุยกับเซได้ปะโทรคุยกับเซปะ
ได้ นั้นนะผมอ่านชัดมันขอนมันรัวมาก
เร็ว
ตรงเหินยาวตรงเหินยาวนั่นข้างหน้าพี่
เห็นแล้ว
โอเค ให้เขาขับรถก่อนไหม
ให้ไปขับก่อนก็ได้
เอาให้มาขับก่อน
ทิ้งศพไปทิ้งศพไปทิ้งศพเพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอด
ชุบเลยชุบเลย
เพื่อนรอดแล้วเพื่อนรอดเพื่อนรอดแล้วเพื่อนรอดแล้วเพื่อนรอดแล้ว โทษครับโทษโทษครับ รอดูนี่เป็นใคร รอดูนี่เป็นใครดูเป็นใครแล้วพิมพ์ลงดักแชท
ได้
เป็นใครแล้วพิมพ์ลงดักแชทเร็ว
หัวสีทองไอ้แซมปะ
ๆใครแซมปะแซมเหลือกี่นาที
เหลือ3 นาทีพี่
โอเค พิมพ์ลงไปเหลือ3 นาทีเซตแรกแซมรอดแล้ว เราไปเซตกลุ่มใหญ่ก่อน อย่างนี้ไม่ดีครับมันจะยิ่งมั่วไปเรื่อย
งั้นเดี๋ยวเราผมบอกเลยนะเซตกลุ่มใหญ่ไหนตรงไหน
ๆย้ำบอกว่าใครไม่ใช่รถพรมแดงไม่ต้องมาไล่ช่วยเพื่อนบอกพี่เฉินให้กลับมารวมกลุ่มใหญ่ให้หมดตอนนี้เขาดูไว้
And how careless we Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were.